สวัสดีครับพี่น้องครับ กินก๋วยเตี๋ยวคือเก่าละมื้อนี้ ของมัก เตี๋ยวไก่เด้อมื้อนี้ ร้านบ่ใหญ่ดอกธรรมดา ไก่ก็มาอยู่ไกล กูยังกินก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่เด้อนี่ อืม มาวน เตี๋ยวไก่ ฮ้อน ก็กินอยู่คอกไก่น่ะ มันโต๊ะต่ำไปหน่อย อืม โอ้ได้น่องบักใหญ่ตัวนี้ มันฮ้อนเลยนี่ น่องบักใหญ่ ฝนก็ลมวีวีคือสิหนาวแล้วพี่น้อง <coughs> อันนี้ก็เดือนกันยาแล้ว โอ้คันเหมือนหมดฝนได้พี่ไปนี่ แล้งโดนเด้อ อืม ผักกระบอกใส่จานเทกับพื้นเลย เป็นโต๊ะห้องนี่ละสะอาดอยู่
ตัวผ้าคีริ้วไปเอา โอ้ยใช้สะอาดแล้ว
เนาะ
สามได้สามพันสี่ทีนี้หนูไปใช้หนี้กิฟสี่ร้อย เป็นหนี้มันแต่นานแล้ว ความจริงเป็นละ
กำลังทำงานอยู่
อ่ะเหรอ เขาจะได้ยินไหม
กลางกลาง
ไอ้นี่ต้องไปเสียก่อนก่อนเสียค่าอันนั้นเท่าไหร่อะถึงจะเอามาคืนเหลือ เหลืออยู่สามพัน ไม่รู้ว่าเขาจะคิดค่าล่าช้าเท่าไหร่อะนะ
อืม ก็เจียงตับ ลุกขึ้นสูงก็ว่าได้บัดนี้เดี๋ยวก้มเบิ่งโอ้ย ขากล้องอยู่ต่ำโพด ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ